โอเคครับ สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับผมนานิกเลาะซิดปลานะครับ วันนี้ก็ มากันที่คลองน้ำโมงนะครับ วันนี้ก็เอาคายักมา ตี skipping นะครับ ก็ตามคอกด้วยนะ ก็หลังจากที่ฝนตกมาทั้งวันทั้งคืน เมื่อวานเนาะเราก็ทิ้งไว้วันนี้มีแดดอ่อนๆนะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามีตัวมีแต้มไหมวันนี้เรามากับน้องแบทนะครับผมนู่นครับผม นี่น้องแบทชวนมานะลงโมงใช่ไหม อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะมีตัวมีแต้มไหมเราไปกันเลย let's go มาครับ เราก็ มาเตรียมอุปกรณ์นะพายจะพายตียัดซุ้มนะเดี๋ยวนี้เราจะไปฝั่งทางขวามือก่อนนะ ฝั่งทางขวามือเราก็จะใช้เป็นพวก อ่าเจอรี่พิมพ์ striker อะไรเงี้ยนะ striker นะก็เป็นเหยื่อ skipping นะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีตัวมีแต้มไหม มาครับ อ่ะคันที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็น Richter Sky โฟร์ weight แปดสิบหกนะครับ ปิด แปดสิบหก เอามาอัดชะดูว่าไม่รู้จะอยู่ไหมนะอ่ารอกก็เป็นรอก Daiwa Modern นะครับผมรอบ เจ็ดจุดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ไป อุ้ยหางขาด พุ่มสวยมากเลยพุ่มนี้ น่ามีตัวมากเลย โบฮอด หนักมือขนาด เรียกมันออกมา วาดบ่มีโตเงือดไหล ตูมฮะ พี่ว่าถ้ามีมัน บึ้มตั้งแต่ไม้สองไม้ละ หรืออาจจะมีแต่มันไม่กัดแค่นั้นแหละ นี่พี่ไปยืนมุมนี่แหละพี่ซัดเข้ามานี่แหละปัดเบียดตามปีที่แล้ว สองโลห้า สองไม่เท่านั้นเว้ย ไม่แลกดันหน้าออกมาเฝ้าย่ำไปแล้วไม่สองอ่ะ ปีนี้ ไม่มีตัว จริงหรือเปล่าอีกสักไม้สิ ฟู ฟู <laughs> ติดใบไผ่ พายไปพายไปมันจะบีบให้เราแคบลงแคบลง พายไปสักหน่อยมันจะบีบให้เราแคบลงมันจะเป็นหมายปลาช่อนเนี่ยคราวนี้ พี่ถึงเอาคันนี้มาด้วยไงไปเสือกลืมกบอย่างเนาะ <laughs> เนี่ยพี่ยืนอยู่ตรงนี้แหละลงมาเนี่ยตรงมันชันๆลงมาเนี่ย ถ้ามีอารูมีมอเตอร์ไกด์นะโอ้สบาย สองคน นี่ไง จำหน่อย อยู่แล้วนี่ไงอุ้ย ย้ำอีกบอกโอ้ยไซโลโลกว่า นี่ไง โอ้ยใกล้ที่เดิมเลยล่ะเคยปีที่แล้วที่ได้ปลา ของแท้ อือหือ เดี๋ยวดูว่าทะลุไหม
รู้ไหม
ไม่ทะลุครับ
ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไม่ทะลุเข้าเพดานอยู่
หลายรอบแล้ว
โล รอดแล้วโลกว่าโลครึ่ง รอดแล้วครับ ไม่ทะลุไปเข้าเพดานไง ไม่ทะลุไง อืม ขนาดสิบสองยี่ห้ายังไม่ทะลุอ่ะแล้วนับภาษาอะไรแปดสิบหกวะ โอ้ ไม่ต้องสืบนะครับโดนแล้วครับชะโดนะครับกัด Striker นะครับ เปิดกล้องหรือเปล่า เปิดอยู่นี่ไงครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บคลิปถ่ายรูป เยี่ยม
คอนเทนต์นั่งกินข้าวอ่ะ
ตอนนี้เรากินข้าวนะครับ คอกปลาช่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันขึ้นก่อน เพื่อนคอกสะดวกทะบุ ไม่ใช่หรอกมันขึ้นเป็นฟอร์ด อ้าวพอจะตีหาย
วิ่งเขาต่อ <laughs>
เพราะว่ามันมีฟอร์ดแล้วนี้มันต้องเป็นคอกปลาช่อนที่คิดไปแล้วเป๊ะ รังมันอยู่นี่นะรังมันอยู่นี่
เอาแต่ปลาคอคือหมดว่ะสู
เออไม่แน่ว่ะ
มันหมุดมันเสียเด้ แต่ตะกี้เนี่ยข้อชัดเจนเลย
เออคอกคอก เอ๊ะมันเป็นคอกสะดวกซ้ำบ่ล่ะ
เนี่ย เสียเนี่ย
ขาดได้นี่โมเมนแนวได้นี่อันนี้
ไม่เสียโดนเด้ หรือว่า
เออ
อาจจะเป็นคอกปลาโดเด้
อาจจะเป็นชะโดว่ะ
มีมีมี
ไม่ใช่มันเข้าพุ่มแล้วบ่ คอกยังเล็กๆอยู่เลย อยู่แล้วนี่ไง ตามมาอีก ตามมาเฮ้ยตัวเขาตด อืม <laughs> นึกว่าใหญ่เอ้ย ฮะแต้มที่สอง <laughs> เออนึกว่าตัวใหญ่ ครึ่งโล อ่ะโอเคครับแต้มที่สองครับ โอเคหวานเจี๊ยบ โอ้เพิ่นกัดแล้วเพิ่นกัดแล้วเพิ่นกัดแล้ว ส่งโดนๆครับน้า ครับน้าเขาอยู่ฝั่งนู้นครับดีสุดเอามัน นี่อยู่ อยู่แล้ว โอ้เสียดายเสียงการบางแห้งหนึ่ง อยู่ปะครับ เบ้อเสียดายดิ <laughs> เอาไหมครับเอาไหมครับหน้า <laughs> ได้จากแต้มแล้วครับ ไส้สวยปะครับ โอ้โห ฮะเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวผมปลดให้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นมันจิบอยู่ไปเนี่ยผมขอตีจักไม้สองไม้เบิ่งดู มง นี่ครับ เห็นมันจิบวิบวิบอยู่เมื่อกี้นี่
บ่ค่ายเด้อ
<laughs> น้องแบตกำลังปลด เหยื่อให้นาเขาครับนี่ครับ โอ้ยผมเฮ็ดคลิปนะครับผม <laughs> เฮ็ดช่องอ่ะนะช่อง
ได้ตัวหนึ่งโลเกือบสองโลนี่แหละ
แม่นว่า พอๆกันล่ะครับผมได้อยู่นี่ โลสองโลมีตัวหนึ่งสี่สามโลนี่ละ ได้กันมัด สองคนได้สี่ตัว <laughs> ตั้งแต่เก้าโมงครับ ลงตั้งแต่บ้านฟางมานะกำลังจะพายเมือ
ครับผม
ครับ ครับผม <laughs> โอ้ผมสิบกวนแล้วเด้อบัดนี้ไปไปก่อนครับ <laughs> ครับ สี่แต้มครับผม ขาขาม้าน่ะอยู่ตรงนี้กัดอยู่ด้วยครับแต่หากกัดบ่ถือ บ่ครับใส่ประมาณจักโลนี่แหละออกมากัดตุ้มผมทรงสายระวัดมันเหมือนมันคาย
เต็มโตแล้วครับน่ะ
<laughs>
อู้
หน้ากัดแล้วน้าเขากัดแล้วเสียงกัด เอาน้าเขาส่งสายแล้วครับ เหยื่อสดไม่อดตายนะครับผม เอาจริงๆเลยนี่อยู่อยู่ย้ำมันออกมานะ ย้ำมัน ย้ำมัน โดนแล้วครับน้าเขาโดนแล้วครับนี่อุ้ย ได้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 ครับผมเอาให้ครับ <laughs> อยู่อยู่อยู่ ติดติดกอไผ่ติดกอไผ่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมออกให้ครับ เดี๋ยวมือหนึ่งด้วยครับ ช่วยนาเขาก่อนครับ <laughs> นะนาเขาได้ติดกอไผ่ เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด โอ้กัดง่ายแท้ เมื่อกี้ผมน่าจะสองโลอยู่ด้วยครับผมเห็นตัวอยู่ เดี๋ยวนะครับ หางเสือผมขาดแล้วบังคับยากนะจักหน่อย เดี๋ยวเอาสวิงตักก่อนดับแรกอะมันจังสิบหลุด <laughs> โอ้จีบอยู่นี่โอ้เซมงนี่หลายตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ครับหน้า หน้าลองจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ขยับซ้ายให้ผมเบิ้งนะครับ โอ้อยู่มองขาวๆเห็นละ เราตักปลาให้นาเขาก่อนนะ โอ้หน้ามันอยู่บ่ล่ะหน้า โอ้หลุดแล้วหน้า เห็นแต่ปลาไหล แสดงว่าซับว่าเข่าเพิ่นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งไม้ก่อนครับ เห็นแต่ตัวปลาไหลเดี๋ยวมันอยู่บ่ โอ้ย บ่อยู่ครับ เกาะอัน ถุง โอ้ เสียดาย น่าจะสองโลอยู่ได้เมื่อกี้นี่ <laughs> เออผมว่าอันนี้ละนี่ละแถวๆนี่แหละผมตีขามามันกัดว่าถือ
หามอยู่นะ ตีใส่เหอะลากลงมาแล้วใส่รถเติมอยู่
แล้วครับนะก่อเลยครับ ครับ <laughs> มันมานะครับเอาไหมครับเอาไหมครับ <laughs> โอ้ยมันหมายแตกแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวผมเอาถุงออกให้ดีกว่า อ่ะ มันจังสิรอบหนามันจังสิบติดถุง <laughs> เมื่อกี้มันน่าจะรุดเพราะว่าเกี้ยวถุงกันแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับแบตแต้มแรกมาแล้ว <laughs> เฮ้ยอย่างน้อยก็รอด แบตทะลุไหม ทะลุกระโหลกเหรอ เอาพี่ถ้ามันไม่ตายพี่ว่าจะเก็บ ไว้เลี้ยงนะพวกเล็กๆเนี่ย
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูแผลให้
เป็นรอดบ่
โอ้ยทะลุปากล่าง
ปากล่าง ไม่เป็นไรไม่ตายหรอก
ปากล่างไม่ตายไม่ตาย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รอดแล้วครับ
<laughs>
ผมรอดผมรอดแล้ว
บอกแล้วเดี๋ยวขาไปดิบันเทิงอีก อ่าเดี๋ยวมาดูนะ <laughs> กัดเสย นี่นี่จิบเห็นไหม นี่นี่ฝั่งทางฝั่งล้มๆฝั่งทางเนี้ย
ใช่ทางนั้นอ่ะน่าสนใจ
เออ อุ้ยไม่ได้เปิดกล้องนะครับไม่ได้เปิดกล้องใหญ่แล้ว ใหญ่ จำมา ใหญ่แล้วครับ ใหญ่แล้วโอ้ ใหญ่แล้ว โอ้ย ใหญ่แล้วครับโอ้ ลากเรือแล้ว ลากเรือแล้ว เดี๋ยวนะครับ โอ้ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องนะ กัดเข้าเต็มๆเลยโอ้ยกักลัง ย้ำหน่อย มาขึ้นทางนี้ โอ้กักลังแล้วโดนปลาลังละเขียวเลย สามโล สามโลครับ โอ้ โอ้ โดนแล้วครับ striker โอ้โห ใส่สาม โอ้ ยังไม่ยอมยังไม่ยอม โอ้ไม่ยอม เดี๋ยวนะครับรู้อยู่ อ้าว เฮ้ยใส่สาม <laughs> กัดแสลงเลยเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องนะ มากดทีหลัง
โอ
อ๋อ
้ กัดอะไรครับ
striker ครับ
ไทเกอร์อีกแล้ว
โอ้โหตึงมือเลยอะ
เจ
เยสเค
๊
สามบวก
อุ้ยหู เอาเรื่อง
<laughs> เอาเรื่อง
เอาเรื่องจัดจัด
อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวปลาโอ้โหหมดได้สามกว่าด้วยวะนี่
สามกว่า
<laughs> เปิดกล้องดูไหมดูก่อน เออเอ้ยกล้องก็จะหลุดเพราะกล้อง
สามกว่า
น่าจะมีสามกว่าครับ นี่ครับ โหย ป้อม อยู่ <laughs> ย้ำเลย
สามกว่ามี
เออ สามกว่าครับสามกว่า เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมาดูตัวปลานะครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ เฮ้ยแต้มที่สาม
โอ้ยังไม่ได้แต้มเลย
ปลากักลังปลากักลัง เขียวเลย มันว่าแล้วมันต้องตูม
เจอครับเจอ ได้บ้านที่เพิ่ม
ดูดิทะลุไหมโอ้โหปลายัง คิดดูมันกัดจนขาดเลยอะ
เอเคขาดครึ่ง
ดูดิโอ้ยเข้าแก้มไม่มีหลุด
ทะลุทะลุ
อือหือครับ นี่ครับ
โอ้โห
โอ้โห มาแข็งไหม gripper
อยู่
ให้สาม สามนิดๆอ่ะอ้วนตับเลย
สอง สามกว่าตัวเนี้ย
อืม
ไม่ยอมอ้าปากด้วย
ไม่ยอมอ้าปากด้วย อ่าดีจานเข้าข้างแก้มรุ่นนี้ดูดยาก
อืมดันล็อกดีๆพี่
อืมอืม เออ
เออเออเอาอ่ะ
เอออ่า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 เออ
เออ
เออนั่นละ โอเคเดี๋ยวปลดเหยื่อก่อน
โอ้ striker ขาดครึ่งโอเค
พี่เค
กัด striker ขาดครึ่ง
มันขาดตั้งแต่ตอนมันกัดแล้วล่ะโอ้ นี่
โอเค เขาโฮมเขาน่ะ
สามกว่านะกำลังเขียวนะน่าจะกักรังอยู่ หาคู่อยู่นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวปลาแป๊บหนึ่งวางคันเบ็ดพี่นะ เดี๋ยวครับมาดูตัวปลานะครับ น่าสามกว่านะปลากักรังนะชะโดห้วยโมง นะกัดอย่างแรงเลยตัวนี้ไม่ได้เปิดกล้องนะแต่ตอนกัดนะ มาเปิดตอนอัดปลานะนี่ครับ สาม นี่ครับชะโดน้ำโมง กักรัง สุดยอดครับเดี๋ยวถ่ายรูป